โอ้ยน้ำอะไรเนี่ย
เฮ้ยโน่ โทษ
ปุน ถามทำไมวะเนี่ย สามมาได้นะมึงแค้นจากที่มอไซค์ใช่ไหม
ใครให้แชร์ไปนอนตรงนั้นล่ะ ผมจะไม่รู้ได้ไงมีคนนอนอยู่
ผืนเล็กนิดเดียวผ้าคีริ้วเหรอวะ
เป็นผ้าของนักกีฬามันอ่ะจะเอาไม่เอา
แล้วน้ำเมื่อกี้ น้ำถูพื้นเหรอวะ
บ้าดิน้ำกอง พอดีมันอยู่ก้นถังอะจะเอาไปทิ้ง
แน่นะ
เอาไปคุมตัว
ไม่เป็นไรผืนเล็กก็พอกูเกรงใจ
เอาไปเถอะ
ไม่เอา
เดี๋ยวหนาว
ไอโอแม่งไวนะมึงสาดมาแม่งวิ่งหนีเฉยเลย แล้วมึงไม่ไปเรียนเหรอ
รอโน่ตัวแห้งก่อนนะ
ใครกลับมั่งวะเนี่ย
ไม่
ผื่นก็หายหมดเลยใช่ปะ
ใช่
แล้ว วันนี้มึงเมินกูทำไม
เสร็จแล้วก็ฝากล็อกห้องเลยนะ เดี๋ยวผมไปเรียนก่อน